สวัสดีค่ะ ครัวแร้วแต่ทิพย์สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาทำหมูผัดกะปิกันค่ะ เราจะใช้หมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นเราจะใช้ประมาณสามเส้นค่ะ แล้วก็เอามาหั่นชิ้นพอประมาณ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เราจะใส่พริกขี้หนู กระเทียม แล้วก็หอมแดงนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปตำด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็ตำไม่ต้องตำให้ละเอียดมากนะคะ เอาแค่หยาบๆก็พอค่ะ หมูสามชั้นเราก็จะเจียวให้น้ำมันออกก่อนนะคะ อยากได้แบบให้กรอบๆเหลืองๆนิดนึงอะค่ะ แต่อันนี้ยังไม่ทันกรอบดีก็เลยคนกินรออยู่ก็เลยรีบหน่อยนึง เราก็จะตักน้ำมันออกด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำมันจะออกมาเยอะเราตักน้ำมันออกให้หมดนะคะ แล้วก็เอาพริกกระเทียมหอมที่เราตำไว้ใส่ลงไปเลยค่ะใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆได้นะคะ แล้วเราก็มาผัดกันเลยค่ะ ผัดกระเทียมพริกหอมให้หอมดีก่อนค่ะ แล้วเราก็จะใส่กะปิลงไปนะคะ กะปิก็ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะใส่ไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดจนหอม เราก็ใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครจะปรุงรสใส่ ผงปรุงรสใส่ผงชูรสอะไรก็ได้นะคะ ก็ผัดให้เข้ากันค่ะ เราจะเหยาะน้ำไปนิดหน่อยก็ได้นะคะ ถ้าทุกอย่างเข้ากันดีเราก็ใส่ หมูที่เราคั่วเอาไว้ค่ะ เอาลงไปผัดให้เข้ากัน ถ้าเราทำให้หมูกรอบกว่านี้หน่อยจะอร่อยมากเลยค่ะ ให้หมูกรอบๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดฉีกโรยลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดนิดหน่อย แล้วก็ผัดให้เข้ากันให้กลิ่นมะกรูดออกมา แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ากินมาก เทใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามและรับชม ให้กำลังใจกับครัวแล้วแต่ทิปนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย